สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการวิ่งทองนะครับ <coughs> เป็น วิ่งราวก็ว่าได้ อุปกรณ์ที่มีก็ใส่ก้า บวก3ก่อน4หอ3แต่งอย่างนี้ครับให้มันลง 150,000 ได้ พกยาไป2กระปุกครับ ยาที่ว่าคือยากันรังสี นี่เลย มีขายในร้านค้าชุดเครื่องมือแพทย์ นี่ยาต้านทานกัมมันตภาพรังสี กระป๋องละ 24,000 นะครับ ทักษะขั้นสูงผมแนะนำเป็นเปิดกล่องไว้นะครับ เปิดกล่องไว้กระเป๋าสะพาย เมื่อไปถึงอาวุธในมือเคลื่อนที่ไว แล้วก็เลือด แล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญลูกซอง ระยะใกล้ เพิ่ม damage ลูกซอง เดี๋ยวเราตัดเข้าเกมไปเลยครับ จะได้รู้ว่า เฮ้ยมันวิ่งทองมันวิ่งกันยังไงนะ จะเกิดใกล้หรือเปล่า ถ้าเกิดใกล้ก็เป็นอะไรที่ very good มากเลยครับทุกคน มันมีจุดที่เกิดใกล้กว่านี้ อุ้ยผมไม่ได้ใส่แม็ก reload ไวมาเนี่ย ส่วนยาปลุก ยาเนี่ย ยาต้านทานรังสีอะเพื่อนเอามา2กระปุกใช่ไหมเพื่อนสามารถใส่เก็บ save ได้ ซึ่งเวลาตายมันจะไม่ตก เราจะไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ นี่ยาน้ำมา มันจะมีคนเกิดตรง mark นี่เลยครับ10 วิอัดยาส้มเลยครับ อัดยาส้ม อัดยาน้ำ แล้วก็สับตีนแตกครับทุกคน สับตีนแตกวิ่งลงอุโมงค์ไปเลยครับ ครับทุกคนไปครับ เขาไม่ลงนะครับ เราไปเลย โย ถ้าเกิดใกล้ทางซ้ายมือนะครับ ถ้ามีเพื่อนมาช่วยโยกนี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก นี่ครับเส้นทาง เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ แต่รอบนี้ดูเหมือนเราจะได้ฟาร์มแล้วแหละ แต่ขากลับจะยากหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้แวะซื้อ เราเป็นนักวิ่งทองทุกคน โจรวิ่งราว ไปเลยครับทุกคน นี่นะครับ พอใกล้ถึงบันไดซัดน้ำอีกกระป๋องครับ จอเริ่มเขียวแล้ว ปึ๊บ รังสีกินแล้ว วิ่งเลยครับทุกคนวิ่ง วิ่งตรงมาทางนี้เลยนะครับ ปกติจะมีหมาเกิดตรงนี้เราเฉียงมาซ้ายหน่อยก็ได้ครับหมามันจะไม่หอน หมาจะเกิดตรงนี้2ตัวเนี่ย โอเค ไม่ต้องตกใจนะครับมาถึงปุ๊บ โดดขึ้นฟาร์มเลย ปุ๊บเรามี skill เปิดกล่องไว้ ยังไม่ต้องกินยานะครับยังไม่ต้องตกใจ ทองไม่ออก ยังทันอยู่วิ่งขึ้นมานี่เลยครับ เริ่มแดงไม่ต้องตกใจครับเปิดเลยครับ มันจะมีเกิดตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
เราโดดตรงมาปุ๊บ กินยาแล้วหน่อย แต่ถ้ามีหมาเกิดตรงนี้ยิงมันก่อนแล้วค่อยกินยาก็ได้ครับ วิ่ง ต่อเลยครับ เราว่างๆเราก็เอาของยัดใส่เซฟไว้ยัดใส่เซฟไว้ ยัดใส่เซฟไว้ครับอะไรดีๆยัดใส่เซฟไว้เลย เครื่องตรวจจับ ยัดใส่เซฟไว้ วิ่งต่อ ถ้าเรามาเร็วบอสจะไม่เกิดนะครับบอสข้างในจะไม่เกิดบอสคิงคองกอริลล่าเนี่ย เราโดดเข้าฝั่งนี้ฟึบอ้าวบอสเกิดแล้วอยู่ข้างบนตัวนึง ปึ๊บเปิด ทองไม่ออกว่ะทุกคน ขวามือยังไม่เปิดนะครับ ยิงหมานะครับอย่าให้หมามันหอน ยิงหมานี่แนะนำให้ยิงข้างหลังนะครับ บ้านใหญ่ก็ถือว่าเปิดเกือบหมดนะครับข้างบนจะมีกล่องเปิดในกล่องนึงแล้วก็มีกล่องเปิดอีกกล่องนึง ชี้จำเลย เกือบตายนะทุกคน วิ่ง เราวิ่งออกด้วยความเร็ว ถ้ามา3กระปุกจะพอดีเลยนะครับจะเปิดตรงนี้ได้อีกกล่องนึงแล้วก็ฝั่งขวาอีก2กล่อง
Marked a location. Marked a location.
นี้เรายังแวะได้อีกกล่องนึงนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ชิวๆเห็นไหมเราได้ค่ายาแล้วโอ้บินเขียวว่ะทุกคน อ่ะ 90,000 มาแล้ว อุ๊ยได้ทองมาทุกคน ไม่ต้องโลกนะครับใจเย็นๆ อ๋อเราต้องออกแล้วทุกคน จะทันไหมเนาะตอนนี้โดนหมาพลาดโดนหมากัดด้วยครับทุกคน แต่เราก็ได้มาแล้วนะครับ เกือบ 400,000 นี่เราวิ่งออกไปนี่เลย ออกตรงนี้เราก็จะ
Marked a location.
รอดจากโซนแดงแล้ว ฟับ ถือว่ารอดนะครับ แต่มีคนดักก็ เรื่องหนึ่งดูซิว่าเราจะกลับรอดไหม ยาผมหมดแล้วด้วย <laughs> เอามาน้อยไปหน่อยตานี้ ไม่คิดว่าจะโดนหมากัด ผมไม่ได้ใส่ของแต่งปืนมาด้วย
I need a mag.
ถ้าใส่ของแต่งปืนมาก็น่าจะโอเคอยู่ ขวามือมีคนนะครับทุกคน มีเสียงคนบักอยู่บนเขากันทุกคน เพื่อนๆต้องระวังนะครับ มีเสียงคนอยู่บนเขา บักเขานี่เป็นอะไรที่แย่มาก เดี๋ยวผม พอได้เลือดสักหน่อยปุ๊บ ผมจะวิ่งขึ้นไปเลยครับทุกคน คือเรามาเราก็ ไม่เสียอะไรแล้ว เพราะตอนนี้เราได้กลับแล้ว ปกติจะได้ทองเยอะมากเลยนะทุกคน แต่รอบนี้ออกก้อนหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่แหละครับ นักวิ่งทอง ในตำนาน <laughs> ไม่มีอะไรมาก ยา3กระปุกกำลังดีเลยเพื่อน 3กระปุกนี่คือแบบฟาร์มได้หมดแถบเลยครับ แต่ต้องระวังคนอีกทีหนึ่ง โอเคเพื่อน เดี๋ยว ยาผมหมดแล้วนะ ที่ผม พกสโมกไว้ ผมจะไว้ปาปิดออก ถ้าออกอุโมงค์ทางด้านซ้ายจะออกได้ง่ายกว่า ต่อไปก็คือการเสี่ยงดวงว่าจะมีคนดักหรือเปล่า เพราะว่าของตอนนี้ผมไม่พร้อมสู้เลย เรามาดูกัน จะมีใค ดักใครเนาะ ใจเอ๋ วับ อุ้ยมีเสียงอยู่ในห้องมืดทุกคน ไปแล้วผมมียาต้องไปแล้วจ้ำ รอบนี้ถือว่าโชคดีนะครับไม่มีคนดัก เสียงข้างบนนี้คนหรือบอท อย่านะ โอ้เพื่อน โอ้เพื่อนมัน มันมีคนนะทุกคน อ้า หกทุกคน <laughs> เรียบร้อย <laughs> ที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ